คณะทำงานโลกเย็นที่เป็นธรรม ภูมิใจเสนอ กรุงเทพหนาวมาก
เย็นค่ะ
ก็เย็นอยู่ค่ะ
ก็เย็นเย็น
เย็น
เย็นมากค่ะเย็นมาก
ไหมเย็นมาก
มาก
ขอเย็นอ่ะ เย็นเหรอเย็นเวอร์
อย่าเยือก จะเยือก
หนาวหนาวก็หนาวค่ะ
หนาวครับ
อ๋อหนาวค่ะหนาวอยู่นะหนาวค่ะ
หนาวหนาว
หนาวหนาวกว่าปกติ หนาวค่ะหนาวค่ะ
หนาวมากค่ะ
หนาวมาก
หนาวมาก หนาวมาก
หนาวมาก
หนาวหนาวมากเลยวันนี้ลืมใส่เสื้อมาด้วย
หนาวเหมือนขั้วโลกเลย
ผมว่าน่าเกิน25นะไอ้ต่ำกว่า25นะ
ต่ำกว่า25แต่มันก็ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะก็หนาวทุกวันครับ
25นี่ก็เย็นมั่งไม่เย็นมั่งส่วนมากก็22
ประมาณ24มั้งคะ23 24ประมาณ23น่าจะ23เพราะว่าถ้าเบากว่านี้เดี๋ยวแอร์มันจะพัง
22ถึง21ค่ะแล้วแต่ชั้น
น่าจะ23ได้ ไม่ก็24ประมาณนี้ค่ะแต่ว่าไม่24ว่าต่ำกว่านั้นน่าจะต่ำกว่านั้น
มันหนาวมากเลยนะเว้ยประมาณ21อะไรอย่างเงี้ย21
18ได้อะค่ะหนาวก็บนดอยอีก เอาจริงๆนะทุกคนที่จะต้องมีชุดโค้ทกันเลยแหละ
ประมาณแบบหนาวไปถึงขั้วหัวใจเลยไม่รู้ว่าองศาเท่าไหร่อ่ะแต่คงแบบติดลบเยอะอ่ะ
ถ้าร้อนเขาก็จะปรับเป็น15เลยอะค่ะ
อันนี้วัดไม่ได้แต่สั่นทั้งตัวเลยครับ
ทำไมมันต้องเย็นขนาดนั้น แล้วบางทีแสบตา
โปรดติดตามตอนต่อไป